อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ชวนคุณผู้ชมทำเมนูอาหารจานเดียวราดข้าวสวยร้อนๆด้วยเมนูหมึกคั่วไข่ขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ จานอร่อยจานนี้เราจะเสิร์ฟคู่กับซีอิ๊วพริกครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำซีอิ๊วพริกก่อนเลยครับเริ่มจากหั่นหอมแดงครับ พริกจินดาครับ มะนาวครับ ใส่ทุกอย่างลงไปในถ้วยครับ วันนี้ผมใช้ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ บีบมะนาวครับ เดี๋ยวเรามาทำตัวปลาหมึกกันครับดึงหนวดออกครับ จากนั้นครับเดี๋ยวเราดึงกระดองออกครับ เดี๋ยวเรามาหั่นปลาหมึกเป็นวงครับ หนวดครับเดี๋ยวเราใช้เอาปากออกครับ จากนั้นเดี๋ยวเราหั่นครับ ตอนนี้ผมเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาทำหมึกคั่วไข่ครับเริ่มจากใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ใส่หมึกลงไปครับ เดี๋ยวเราผัดให้หมึกของเราสุกครับ ตอนนี้หมึกของเราสุกประมาณนึงแล้วครับเดี๋ยวเราตอกไข่เป็ดลงไปครับ ขยี้ไข่ให้แตกครับ ให้ทั่วๆแบบนี้ครับ เพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มความหอมให้กับหมึกคั่วไข่ของเราด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับ น้ำตาลทรายครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตอนนี้กลิ่นซอสของเราส่งกลิ่นหอมมากครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับเริ่มจากข้าวสวยร้อนๆเลยครับ ใส่หมึกคั่วไข่ลงไปครับ ตกแต่งด้วยผักชีเล็กน้อยครับ เสิร์ฟคู่กับซีอิ๊วพริกเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหมึกคั่วไข่หอมๆร้อนๆทำง่ายขนาดนี้พร้อมเสิร์ฟเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว